ผู้คนจะพูดถึงคุณเสมอ โดยเฉพาะคนที่อิจฉาคุณไม่ชอบคุณเกลียดขี้หน้าคุณค่ะ แต่ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ คุณน่ะมีผลกระทบต่อชีวิตเขานะคะ แต่เขาไม่มีผลกระทบต่อชีวิตคุณ ดังนั้นถ้าวันนี้ใครพูดไม่ดีถึงเรา ใครนินทาเรา ใครใส่ร้ายป้ายสีเรา เราทำได้อย่างเดียวค่ะ คือเมตตาเขาสงสารเขาค่ะ เพราะคนที่พูดไม่ดีกับคนอื่น เขาก็ดึงดูดเรื่องไม่ดีเข้าตัวเอง เขาพูดสิ่งไหนเขาก็ได้สิ่งนั้น คนที่นินทาคนอื่น หรือคนว่าลับหลังคนอื่น ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่อ่อนแอ เป็นคนที่มีพลังลบอยู่ในตัวเองเยอะแยะมากมายค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณไม่ต้องเอาตัวเองไปยุ่งใกล้ชีวิตคนเหล่านี้เลยค่ะ แค่ทำตัวเองให้มีความสุขทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จทำให้ตัวเองนะคะ ชีวิตพุ่งทะยานขาขึ้นตลอดกาลไปเลยค่ะ เพราะว่าชีวิตคุณคือของคุณค่ะ แค่มีความสุขคิดว่าตัวเองทำดี พูดดีคิดดีก็พอแล้วค่ะ ด้วยรักครูซ่าค่ะ
นี่คือต้นลำไยของเรานะคะ ปีนี้ลูกดกมาก